ว้าวได้แล้ว โอ้ตัวโคตรใหญ่ อ่าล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 ่าเลยล่าเลย อือหือ อือหือ เนื้อละลายในปากเลยนะฮะ สวัสดีครับอยู่กับผมโจโฉนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ริมทะเลมาตามติดวิถีชีวิตชาวเลกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มากันหลายคนนะครับแล้วก็เรามาเจอ น้องคนหนึ่งนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนี่เลยครับอ่า น้องลิงลมนะครับก็ มาวาง
อวนครับผม
อ่าเขาเรียกว่าวางอวนใช่ไหม
ครับดักปลา
อ่าใช่แบบเดียวกับที่เขาเรียกว่าวางตามางไหมครับอันเดียวกันไหม
ใช่ครับผมใช่อันเดียวกันครับผม
อ๋อ ก็คือเป็นการวางอวนไว้เวลาที่น้ำมันขึ้นนะครับแล้วก็พอน้ำลงเนี่ยก็จะลงไป ดูกันว่ามันมีปลาติดอวนติดแหอะไรที่เราวางไว้หรือเปล่านะครับ ก็แบบนี้มันก็เป็นวิถีชีวิตของ ชาวเลอยู่แล้วเนาะที่เขาทำกันประจำใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่
อ่ะไปวันนี้ ผมจะติดตามน้องลิงลมไปด้วยนะครับดูซิว่าเราจะเจอ กับปลาอะไรบ้างนะแล้วก็จะได้ปลาอะไรบ้าง ช่วงนี้ปลามันขึ้นเยอะไหมครับ
ก็พอมีอยู่ครับพี่
อืม
มีอยู่ครับ
เห็นว่ากันว่าถ้าอากาศมันร้อนมากๆน้ำมันร้อนมากๆปลามันจะไม่ค่อยขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าฮะ ไปเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ อ่าแถวนี้เวลาน้ำลดนะครับมันก็จะเป็น เอ่อโขดหินอะไรพวกนี้นะครับนี่เป็นโขดหินแบบนี้เลย มาครับเรามาตามดูเฮ้ย มันติดปลาตัวหนึ่งนี่
ปลาหมก
โอ้
ปลากระบอก
เขาเรียกว่าปลาอะไรนะครับ
ปลากระบอกครับผม
ปลากระบอกโอ้ตัวใหญ่มากเลยนะปกติผมเห็นแค่ตัวเล็กอย่างเดียว โอ้โหตัวใหญ่นะครับอ่า มาแล้วครับตัวแรก นี่ก็คือปลาตัวแรกนะครับที่เรามาเจอกันเดี๋ยวเราจะดูต่อไปว่ามันจะ ได้ปลาอะไรอีกนะครับ โอ้ปกติปลากระบอกมันจะอยู่กันเป็นฝูงเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับอ่า
อันนี้มันหลงมาครับผม
อันนี้น่าจะหลงมานะเจ้าปลาตัวนี้ เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มอ่าไม่ใช่ของผมนะของน้องเขา <laughs> โอเค เราจะตามดูต่อไปครับ น้องเขาเดินโคตรคล่องเลยนะครับน้องเดินคล่องมาก คือ ผมเดินตามไม่ทันน้องเขานะ <laughs> ผมเดินตามไม่ทันเลยจริงๆ นี่นะครับมันก็จะเป็นโขดหินเป็น เอ่อ น้ำแบบนี้นะครับ เวลา มาล่าปลาแบบนี้ก็จะต้องอยู่ด้วยกันหลายๆคนนะครับดูกันหลายๆมุม
หัวน้ำมันร้อนนะ
ว้าว อ่ะโอ้อันนี้ ได้หลายตัวเลยมีแต่ปลาแปลกๆทั้งนั้นเลยปลาเก๋าบ้างไอตัวนี้เขาเรียกว่าปลาขี้ตังใช่ไหมฮะ
ปลาขี้ตัง ใช่ครับผม
โอ้โห เป็นปลาเนื้ออร่อยนะ
ใช่ครับผมแกงกะทิ
อ่าฮะ
อืม มันรอดอยู่นะพี่
โอ้
จ่อยังไง
โอ
ใส่ไปได้ยัง้ไงวะ
ตัวใหญ่นะครับโอ้ อันนี้คือ
ปลาเก๋าข้างใน
ปลาเก๋า เนี่ยก็คือปลาเก๋าตุ๊กแกนะครับก็คือลายมันจะเหมือนกับลายตุ๊กแกนะครับนี่ ก็คือปลาพวกนี้เป็นปลาเนื้อดีทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่
รสชาติอร่อยมากๆโอ้ไอตัวนี้เรียกว่า
ปลาขี้ตัง
ปลาขี้ตังนะครับนี่ อ่าฮะ
ประมาณนี้
ผมขอจับให้ ทุกคนได้ดูหน่อยนะครับนี่เป็นไง ปลาตัวนี้เราเรียกกันว่าปลาขี้ตังนะก็คือ อ่าทำไมถึงเรียกว่าปลาขี้ตังฮะ
มันมาเขาเขาเรียกมานานแล้วครับพี่
อ่าฮะมันเป็นชื่อท้องถิ่นนะครับซึ่งชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันเป็นปลาเนื้อดีรสชาติดีมากเลยนะครับลายก็สวยด้วยนะครับโอ้สุดยอด โอเค นะครับเดี๋ยวเราจะตามดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะได้เพิ่มอีกไหมแล้วก็มันจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับนี่ก็คือน้ำมันเพิ่งลดนะครับเราต้องรอลุ้นกันต่อไป แล้วตอนนี้ฝนมันตกนะครับก็ น้องลิงลมเขาก็จะทำงานกันต่อนะครับส่วนเราก็จะกลับขึ้นฝั่งครับเพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันจะเจ๊งซะก่อนนะครับซึ่ง เราก็กลับไปนั่งรอลุ้นดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเองก็ว่าจะ กลับไปเอาอุปกรณ์แล้วก็ไปหากั้งหาหมึกต่อด้วยนะครับซึ่ง ก็ให้น้องลิงลมเขาได้ทำหน้าที่ของเขาต่อไปนะครับ อ่าฮะ โอเคน้องเขาก็แบ่งปลามาให้เราด้วยนะเรามาช่วยน้องเขาดูว่าติดปลาอะไรน้องเขาก็แบ่งปลาส่วนหนึ่งมาให้เราด้วยเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างไปแกงไปอะไรก็แล้วแต่ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมไปหาวัตถุดิบเพิ่มก่อนโอเค หลังจากที่เราได้ปลาจากน้องนะครับเอ่อ เราก็จะมาหาวัตถุดิบเพิ่มด้วยนะครับในมือผมก็คือ ไม้เสียบปลานะครับซึ่งก็จะเอามาล่อกั้งนะนี่ก็คือรูกั้งเห็นไหมครับ รูกั้งอยู่ตรงนี้อ่า วิธีการจับกั้งเนี่ยให้เราหาปลานะครับ มาเสียบไม้ไว้แล้วก็หาเศษผ้าเก่าๆเนี่ยมาเสียบไว้ด้วยนะเวลาที่กั้งมันสับเนี่ยมันก็จะติดกับผ้านะครับแล้วเราจะดึงตัวกั้งได้ง่ายมากขึ้นนะครับแบบนี้นี่ อ่าแบบนี้นะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ในการหากั้งลายเสือนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นไหม แล้วเราก็ปั่นเบาๆแบบนี้นะครับนี่ อาจจะหาเศษอะไรใส่ลงไปด้วยครับเพื่อกระตุ้นตัวกั้ง มันไม่กินนะครับ ก็เราก็จะปั่นประมาณสักห้านาทีถ้ามันไม่กินเราก็ย้ายไปหารูอื่นนะครับไป ดูครับผมมาเจอดาวทะเล นี่ นี่คือปลาดาวหรือว่าดาวทะเลนะครับดูผมจะไว้ในน้ำนะ นี่ว้าว ขามันยาวมากเลย แต่นี่มันไม่ใช่เป้าหมายของเรานะเป้าหมายของเรามันต้องเป็นตัวหมึก แล้วก็เป็นกั้งเป็นปูเป็นปลาอะไรที่มันกินได้นะ มันสับแล้วนะครับ โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ฮะ โอเคผมจับได้ก้ามสองข้างแล้วนะ ผมจะค่อยๆดึงออกมานะครับ โอ้ ว้าวได้แล้ว ได้แล้วโอ้ ดูครับ นี่ นี่ก็คือกั้ง ทะเลนะครับกั้งลายเสือ เย้ ได้แล้วครับนี่ตัวโตด้วยนะ ใช้ได้เลยตัวแรกนะครับ โอเคอย่างน้อยก็ได้กั้งได้ปลานะครับเดี๋ยวเราจะลองพยายามไปหาหมึกแล้วก็หากั้งตัวอื่นๆต่อนะครับไปะ สุดยอด ติดอีกตัวแล้วนะครับ โอ้ โอ้ไม่ยอมออก โอ้ตัวโคตรใหญ่ โอ้ ผมถึงว่าทำไมมันไม่ยอมออก ตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ สุดยอดเลย กั้งตัวใหญ่นะครับโอ้ เย้ได้อีกตัวหนึ่ง สุดยอดครับ นี่นะครับโอ้ ได้มาหลายตัวเลยนะ ผมจับได้สองตัวแล้วก็ น้องเป้จับได้อีกสองตัวนะครับสำหรับกั้งลายเสือแล้วก็มีปูมีหอยด้วยนะที่เราเก็บมา ก็ วันนี้นะครับแสงมันก็มืดๆเดี๋ยวผมอาจจะเอาพวกมันเนี่ยเลี้ยงไว้ก่อนนะครับยังไม่ให้มันตายแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาทำมันปรุงมันกินอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่โอ้โหกั้งทะเลสดๆ สุดยอด ไปเดี๋ยวเรากลับไปยังที่พักกันฮะ โอ้ฟ้าร้องด้วยนะ มีเสียงฟ้าร้องด้วย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เช้านี้นะครับผมก็จะเอาวัตถุดิบที่ เมื่อวานนี้เราหาได้นะเอามาปรุงเป็นอาหารให้เรากินสำหรับวันนี้นะครับนี่ กั้งก็ยังโอ้โอ้มันสดจริงๆนะ อ่ามันสดมากจริงๆ โอเคเดี๋ยวผมจะเทน้ำมันก่อนน้ำมันที่ผมใช้เนี่ย ผมเลือกใช้น้ำมันองุ่นนะครับเพราะว่าใส่ใจคุณภาพใส่ใจสุขภาพใส่ใจรสชาติแล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะ นี่เลย มาผมจะเทน้ำมันองุ่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาวัตถุดิบทั้งหมดของผมเนี่ยทอดนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับน้ำจิ้ม sea food นะครับ อ่าเทลงไปเยอะๆเลย นี่ เรียบร้อยอ่าหมดขวดไปเลย นี่ครับ โอเค มา เดี๋ยวเรา ต้องเอาเจ้าตัวนี้ไปล้างก่อนนะ <laughs> โอ้มันยังไม่ตายเลยอ่ะ ผมจะขออนุญาตนำน้องไป ล้างแล้วก็ปลิดชีพน้องก่อนนะ นี่นะวัตถุดิบของเราก็คือ มีปลา มีหอยด้วยนะครับแล้วก็มีกั้งนะสดๆเลย นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาวัตถุดิบพวกนี้นะครับเอามาทอด ผมจะลองดูก่อนว่าร้อนหรือยัง โอ้ยังนะฮะยังไม่ร้อน เดี๋ยวเราจะมาทอดกรอบๆแล้วก็ จิ้มกินกับน้ำจิ้ม sea food นะครับ อ่า อาหารทะเลกินที่ริมทะเลเลยนะครับ นี่นะปลาเก๋ามา เราลองดู โอ้ โว้ โอ้โอ้ ปลากระบอก ปลาขี้ตัง อ่า นี่ แล้วก็ปลาข้างไฟ อ่าแล้วก็ นี่นะกั้งของเรา โอ้โอ้โอเคตั้งดีๆก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะลวกเรานะนี่แล้วก็กั้งตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ทีเดียวไปเลย ทอดกรอบไปเลยนะครับ นี่ ปิ้ว ว้าวเจ้าตัวเล็กนี่น่าจะสุกแล้วนะฮ่าฮ่า เอาละครับ ระหว่างที่ รออาหารสุกนะผมก็จะ มาเตรียมสถานที่สำหรับ กินอาหารนะครับต้องเอาใบไม้มาปูก่อนเออให้มันได้บรรยากาศแบบ ริมทะเลมันต้องเป็นธรรมชาติหน่อยนะครับ นี่ นี่ก็คือโต๊ะอาหารสำหรับ ผมในวันนี้นะครับ เอาละครับน่าจะสุกแล้วนะ ผมจะไม่ทอดให้มัน กรอบจนเกินไปนะครับเดี๋ยวมันกินกับน้ำจิ้ม sea food แล้วมันจะไม่อร่อยนะครับก็จะให้มันเหลือความหวานของกั้งแล้วก็ของเนื้อปลาหน่อยๆด้วยนะครับนี่ป่าเดี๋ยวเราเอาไปลง ที่โต๊ะกินข้าวของเรากัน นี่กั้ง เอากั้งลงก่อนเลยนะครับว้าวตัวนี้กรอบเลย อือหือ เอาละครับนี่ผมก็เตรียมน้ำจิ้ม sea food มาด้วยนะใส่เปลือกหอยมา อ่าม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 า กินด้วยกันครับนี่ปลาเก๋า เนื้อปลาเก๋านะครับอือหือ จิ้มกับน้ำจิ้ม sea food อือหือ อร่อยสุดยอด อือหือ อือหือ เนื้อละลายในปากเลยนะฮะ เนี่ยกั้งกั้ง อือหือ โอ้ แมงวันมาด้วยนะ อร่อยจริง นี่ผมจะให้ทุกคนดู ผมจะแกะ กั้งก่อนนะครับนี่ ว้าว โอ้ยยา แมงวันก็มาขอแจมด้วยนะครับ เอาแกะหลังกั้งก่อนนี่ นี่ครับ นี่ แล้วก็ราดน้ำจิ้ม sea food อือหือ อือหือ หวานฉ่ำ อือหือ อร่อยมาก อื้อหือ มามา นี่ฮะ ปลากีตัง นี่ เป็นเนื้อปลาที่อร่อยมากนะครับ ปลาชั้นดีเลย ว้าว อื้อหือ สุดยอด ขอแกะกั้งตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน โอ้โห เนื้อเน้นๆ นี่ครับ ราดน้ำจิ้ม sea food ไปเลยช่ำๆ ฮ่า อือหือ อืม เต็มปากเต็มคำจริงๆ ขออีกขออีก โอ้ สุดยอดฮะ กินอาหารทะเลมันต้องกินแบบนี้นะครับ มาหาในทะเลแล้วก็กินที่ริมทะเล เอา เนื้อกั้งช่ำๆ อือหือ อือหือ สุดยอด อือหือ อ่า โอ้ อร่อยมากนะ อือหือเดี๋ยวผมขอเติมน้ำจิ้ม sea food ก่อนนะ มามาต่อต่อต่อ อือ ขอโทษท่านผู้ชมที่ดูตอนดึกด้วยแล้วกันนะครับ อือหือแต่อร่อยจริงๆ มามาปลากระบอกปลากระบอก นี่ครับ เนื้อปลากระบอกขาวๆ อ่าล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 ่าเลยล่าเลย อืม อือหือ มันนุ่มอะไรแบบนี้ อือหือ แต่ผมชอบเนื้อปลาคิตังมากกว่านะ นี่ นะครับ สุดยอด อือหือ อร่อยสุดๆไปเลยนะครับ เพิ่งจะเคยกินกั้งทอดเป็นครั้งแรก กินยังกล้ามของมันเลยนะ ดูฮะ อือหือ ปลาทะเลพวกนี้พอเราไปทอดก็อร่อยมากเหมือนกันนะ อือหือ กินอาหารทะเลต้องมากินที่ริมทะเลแบบนี้เราต้องไปล่าวัตถุดิบด้วยตัวเองนะเอามาปรุงเองมาทำกินเองที่ริมทะเลแบบนี้บรรยากาศแบบนี้มันถึงจะอร่อยนะครับ ถ้า เราไปซื้อกินมันก็อร่อยเหมือนกันแต่ผมบอกเลยว่าได้บรรยากาศไม่เท่าที่ เรามาหาแล้วก็เรามาทำกินเองแบบนี้นะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณน้ำมันองุ่นมากๆเลยไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย